จำเลยบวกเลขเด็กร่วมบวกเลข ดูภาพข้างบนและเขียนกากบาททับ พยัญชนะ นาข้อคำตอบที่ควรเป็นจริง เมื่อนำสิ่งของไป ตามจุดที่กำหนด ให้ในภาพด้านบน ใกล้